สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่าผลิตภัณฑ์ของเรา มีอะไรบ้าง นะครับ มัทฉะของเราจะมีทั้งหมด 3 เกรดด้วยกัน เกรดแรกจะเป็นเกรด The Best Excellent โทนของบอดี้รสชาติจะให้เป็นข้าวที่ดีที่สุดของญี่ปุ่น ถ้ายกตัวอย่างบ้านเรานะครับก็จะเป็นข้าวหอมมะลิ แต่นี่มัทฉะ จะเป็นบอดี้โทนรสชาติของข้าวที่ดีที่สุดจากญี่ปุ่น Excellent จะเป็นโทน ข้าวญี่ปุ่นเช่นกัน แต่ว่าจะ เกรดรองลงมา และตัวสุดท้ายคือมัทฉะเกรดคลาสสิก แน่นอนครับเกรดคลาสสิกก็คือ รสชาติดั้งเดิมยอดอ่อนจากใบชา เรามาดู Houjicha Houjicha ชาเขียวคั่วเข้ม คือนำชาเขียวมาผ่านความร้อนสูง ดังนั้นคาเฟอีนในตัว Houjicha จะมีน้อยมากๆ สามารถ ทำเป็นเครื่องดื่มแล้ว จิบได้ทั้งวัน ส่วนมัทฉะเลมอน เปรี้ยวนำหวานตาม มีกลิ่นและรสชาติจากมัทฉะแท้ อร่อยสดชื่นตั้งแต่คำแรก โกโก้ จะเป็น โกโก้ที่มี high fat สูง ถึง 24% ให้อารมณ์เหมือนกับเราละลายช็อกโกแลตแท่ง มาดื่ม แบล็คโกโก้ โทนของแบล็คโกโก้ก็คือ รสชาติและกลิ่นจะออกเป็น โกโก้คั่วเข้ม รสชาตินั้นจะนุ่มกว่าตัวดาร์กโกโก้ที่เป็น สีน้ำตาล ตัวผงของแบล็คโกโก้จะเป็นสีดำสนิท วัตถุดิบหรือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยสามารถทำเครื่องดื่มเบเกอรี่ไอศครีม ประมาณนี้ นะครับ ไว้พบกันใหม่ครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ